สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ มีภาพประกอบที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่า ภาพแต่ละภาพที่ผมให้ดูเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ และก็จาก หัวข้อคลิปก็น่าจะรู้นะฮะว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะครับภาพแรกนะครับ คือภาพประติมากรรมสลักหินบนผนังปราสาทหินในประเทศกัมพูชานะครับในขณะที่ภาพอื่นๆทั้งหมดนะครับคือภาพวาดจากตำนานอันยิ่งใหญ่ของอินเดียเรื่อง มหาภารตะซึ่งเล่าเหตุการณ์สะเทือนใจของพระเทราปทีหญิงงามผู้สูงศักดิ์ถูกทุลศาสนะฉุดผ้าท่ามกลางท้องพระโรงนั่นเองทุลศาสนะเนี่ยเป็นน้องชายของทุรโยธนะครับเจ้าชายฝ่ายเกาลบนะครับผู้เป็นปรปักษ์กับฝ่ายปานทบนะครับ และในฉากนี้นะครับเขาลาก พระเทราปดีนะฮะ ออกมากลางท้องพระโรง แล้วพยายามปลดผ้าของนางต่อหน้าผู้คนนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับไม่ได้เป็นแค่บทหนึ่งในวรรณกรรม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมที่นำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ในตำนานอินเดียนะครับและก็กลายเป็นบทเรียนทางศีลธรรมที่ชาวอินเดียยึดถือมาหลายพันปีตำนานนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าในวรรณกรรม แต่ยังเป็นบทเรียนทางจริยธรรม ที่อินเดียใช้สอนลูกหลานมาหลายรุ่น ว่าความโลภการไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจและการไม่เคารพผู้อื่นจะนำพาหายนะมาสู่ตนเองนั่นเองนะครับแต่แล้วเมื่อฉากลักษณะนี้เนี่ยไปปรากฏอยู่บนกำแพงปราสาทหินในประเทศกัมพูชานะครับกลับถูกตีความโดยชาวเขมรต่างจากเรื่องราวเดิมเนี่ยโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะฮะ โดยได้ตีความว่าเป็นพิธีแต่งงานโบราณหรือไม่ก็อ้างว่าเป็นการละเล่นชักเกยอร์แบบเขมรโบราณว่าสั่น <laughs> มึงคิดได้ไงในชักเกยอร์ว่าสั่นคือเอาจริงนะถ้าจะชักเกยอร์ก็ควรใช้เชือก ไม่ใช่ใช้ชายผ้าของผู้หญิงเนี่ยไปดึงเล่นแม่งโคตรปยอมากเลยอ่ะมึงคิดได้ไงเนี่ยเอาเสื้อผ้าผู้หญิงไปชักเกยอร์ แถมท่าทางก็ไม่ได้ดูสนุกสนานเหมือนการละเล่นด้วยแต่มันเต็มไปด้วยความอัปยศของหญิงสาวนะครับ และที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับก็คือคนจำนวนไม่น้อยนะครับกลับไม่รู้ว่านี่คือฉากจากมหาภารตะและเป็นเรื่องราวศักดิ์สิทธิ์ของฮินดูแต่กลับกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยพยายามเคลมว่าเนี่ยเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองโดยที่ไม่ศึกษารากเหง้าใดๆเลยหรือเอาภาพดังกล่าวเนี่ยไปเคลมชุดสไบ ของประเทศไทยของเรานะครับอันนี้มั่วไปใหญ่ทั้งที่ หญิงสาวได้ใส่ชุด สาลีใช่ไหมของอินเดีย คือ แค่ชายผ้าที่จับมันก็ไม่ดูเป็นสไบแล้วอ่ะโคตรมั่วที่จริงแล้วนะครับวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวนมากนะครับล้วนมีรากจากอินเดียทั้งภาษาอักษรประติมากรรมศาสนาและก็เทพเจ้านะครับไทยเองก็ยังกล้ายอมรับว่าเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากอินเดียมามาก แต่บางประเทศกลับแถไปไกลกว่าเดิมนะครับบอกว่าอินเดียต่างหากที่รับอิทธิพลจากเขมรว่าซัน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเอาความมั่นหน้ามโนขนาดนี้มาจากไหนนะครับเก่งจนแยกไม่ออกว่าอันไหนของจริงอันไหนของเพ้อเจ้อนะฮะ คือจะให้คนอื่นเคารพตนเนี่ยมันก็ต้องรู้จักที่มาไม่ใช่แค่เคลมมั่วเพื่ออวดอารยธรรมและจะให้น่าเชื่อถือเนี่ยก็ควรหยุดใช้กำแพงวัดเป็นหลักฐานครอบจักรวาลที่ตีความได้ทุกอย่างตามใจชอบนะครับ เอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูดีกว่านะครับเมื่อพวกเขาเห็นเนื้อหาที่เปิดเผยความจริงนี้แล้วเนี่ยจะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ เขมรอยากได้สไบไทยจนตัวสั่นถึงขนาดต้องแต่งเรื่องโกหกหลอกโลก เปลี่ยนประวัติศาสตร์หน้าตาเฉย ก็แม้เรื่องแบบนี้เนี่ยเขมรถนัดอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันครับ โดนแฉพร้อมหลักฐานชัดๆขนาดนี้ยังจะเถียงได้อีกเหรอ ก็แน่ละแคมโบเดียก็คือแคมโบเดียนั่นแหละ เดี๋ยวก็ต้องมีบทแถมาว่าคนอื่นขโมยของฉันไปทั้งที่เรื่องจริงเนี่ยมันตรงข้ามลิบลับ ความมั่นเกินเบอร์ มโนเกินขีด หน้าด้านชนิดไร้ยางอาย บอกเลยว่านานาชาติยังต้องยอมแพ้ให้กับประเทศนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม คุณควรรู้ไว้นะว่านครวัดเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน มันเก่าแก่กว่านิทานของอินเดียซะอีกควรเคารพบรรพบุรุษชาวเขมรบ้าง จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ศรีเทพเกิดก่อนนครวัดส่วนที่คุณบอกว่าอินเดียลอกเขมร ขอโทษนะ นครวัดน่ะอินเดียเขาส่งสถาปนิกมาวางผังสร้างตั้งแต่ยุคที่ศิลปะเขมรยังคานตามหลังอินเดียเป็นร้อยปี ประวัติศาสตร์อินเดียมีมายาวนานกว่าหลายพันปี และตอนนั้นเขมรอยู่ที่ไหน หรือยังไม่รู้จักการเขียนหนังสือกันด้วยซ้ำ จะให้เคารพคนงานเขมรที่ไม่ได้สร้างวัฒนธรรมของตัวเองแต่ไปยืมเขามาหมดก็คงต้องคิดใหม่แล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดไปกันนะครับ หลักฐานวัฒนธรรมประติมากรรมที่ปรากฏอยู่บนผนังนครวัดในกัมพูชาเนี่ยแหละคือสิ่งที่ไปมีอิทธิพลต่อประเทศอื่นๆทั่วเอเชียในเวลาต่อมา มโนเอามึงอะ คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันดูครับ ฉากวิปริตในมหาภารตะกลับถูกยกให้เป็นพิธีกรรมมงคลในกัมพูชา แบบนี้เนี่ยจะไม่เรียกว่าประเทศต้องคำสาปก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ถ้าเขมรฉลาดจริงตระกูลฮุนจะครองอำนาจได้นานขนาดนี้เหรอ จะเขียนประวัติศาสตร์ทั้งทีก็เขียนให้มันดูดีมีหลักฐานหน่อยไม่ใช่เล่าแบบไม่มีใครรู้ว่าใครชนะศึกไหนหรือสร้างอะไรด้วยตัวเองได้บ้าง ทุกอย่างต้องพึ่งพาคนนอกตลอด แบบนี้จะเรียกว่าวัฒนธรรมหรือวัฒนธรรมยืมกันแน่ เม้นถัดมากันนะครับไปลองฟังกันดูครับ เขมรดันอ้างว่าภาพนี้คือประเพณีแต่งงาน เจ้าบ่าวถือชายผ้าเจ้าสาวลากกันกลางพิธี นึกว่าฉากกวนเกษียณสมุทรจากตำนานอินเดีย เขมรบอกมันคือการละเล่นชักเกยอ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ นครวัดเก่าแก่กว่ายุคไดโนเสาร์ ถ้าจะมโนกันขนาดนี้ก็ไม่ต้องหยุดที่ยุคไดโนเสาร์หรอกบอกไปเลยว่าสร้างมาก่อนโลกกำเนิดจะไม่ดีกว่าเหรอ สุดท้ายก็หลอกตัวเองวนไป เขียนประวัติศาสตร์แบบแฟนตาซีเพื่อปลอบใจตนเอง เม้นถัดมากันครับผม วัฒนธรรมยืมเขามาทั้งดุ้นจากอินเดียแต่ยังจะกล้าประกาศตัวว่าเคยเป็นเจ้าของวัฒนธรรม ถ้าไม่มีใครพูดถึงเลยว่าอาณาจักรเขมรเคยยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรือว่าประวัติศาสตร์โลกลืมบันทึกไว้ เป็นถัดไปไปลองฟังกันดูครับ ไทยเองก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าวัฒนธรรมเราเนี่ยมีรากจากอินเดีย แต่ฝั่งเขมรนี่สิกลับไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นแถมยังกล้ามโนว่าอินเดียได้รับอิทธิพลจากเขมรอีกต่างหาก แล้วถ้าอารยธรรมยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลขนาดนั้นจริง ทำไมตอนนี้เนี่ยประเทศถึงเหลือแค่นี้ล่ะ เม้นถัดมา ฟังกันดูครับ เมื่อศิลปะแห่งความเชื่อไปตกอยู่ในมือของคนเขา มันก็จะถูกตีความเพี้ยนไปจากต้นฉบับโดยสิ้นเชิง เม้นถัดมากันครับผม อยู่ๆฉันก็มีความคิดขึ้นมาว่าหรือจริงๆแล้วจักรวรรดิเขมรที่พวกเขาอ้างจะเป็นผลมาจากการที่กษัตริย์อินเดียเข้ามายึดครอง แล้วสร้างขึ้นมาแม้แต่ปราสาทนครวัดก็อาจเป็นฝีมือของชาวอินเดียก็ได้นะ พอมองจากวัฒนธรรมและลักษณะทางกายภาพแล้ว คนกัมพูชาเองยังมีเค้าโครงคล้ายชาวอินเดียมากกว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีก คอมเมนต์ถัดไปกันครับ ดูแค่กำแพงแล้วก็เริ่มมโนกันเอง แทนที่จะไปศึกษาหาความรู้จริงๆ กลายเป็นว่าแค่จ้องกำแพงก็สามารถสรุปได้ขอบจักรวาล เมนต์ต่อไปกันครับ ไปลองฟังกัน แค่มองก็รู้แล้วว่าเขมรไม่น่าจะเป็นคนสร้างปราสาทเอง เพราะแค่จิตรกรรมฝาผนังยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาจากไหน ตีความมั่วเอาเอง ตามใจชอบ เม้นต่อมากันครับผม ฉันนี่แหละคนหนึ่งที่ไม่เชื่อว่าเขมรสร้างนครวัดเอง ดูสิ ละแวกกับจตุมุขที่มันสร้างตอนหลังไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งศิลปะ ไม่มีแม้แต่อารยธรรมให้จับต้อง ทุกวันนี้ยังมัวแต่โหยหาเลียนแบบวัฒนธรรมไทยไปวันๆ เห็นแล้วก็สมเพชปนสงสาร ความคิดเห็นต่อไป เขมรไม่เคยเข้าใจเลยว่าวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ ส่วนใหญ่มาจากอินเดียเป็นต้นทาง แต่ก็ยังคอยจะเคลมว่าเป็นของตัวเองอยู่เรื่อย แถมไม่คิดจะพัฒนาให้วัฒนธรรมมันสอดคล้องกับบริบทของประเทศตัวเองเลยด้วยซ้ำ มัวแต่จ้องขโมยวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน ที่เขาคิด เขาสร้าง เขาต่อยอดมาอย่างดี แล้วแอบอ้างว่าเป็นของกัมพูชา พฤติกรรมแบบนี้ทำให้เรียกว่าคนป่าสมองกวงก็แปลกแล้ว ไปที่คอมเมนต์ต่อไป ไปฟังกันครับ ภาพนี้แหละคือต้นตอที่เขมรเริ่มมโนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของอารยธรรมทางภูมิภาค เอาสไบจากเพื่อนบ้านไปแปะป้ายว่าเป็นต้นกำเนิดของตัวเองแบบหน้าตาเฉย ความคิดเห็นต่อไปกัน ทุกคนบนโลกก็รู้กันหมดว่าวัฒนธรรมเขมรมีรากมาจากอินเดีย ยกเว้นก็แต่ชาวกัมพูชาเองที่ยังคิดว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเอง คิดเห็นถัดมากันครับ เขมรไม่รู้จักมหาภารตะ แต่ดันคิดว่านี่คือตำนานของอาณาจักรเขมร และก็เอาไปแต่งประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมาเอง แบบมั่วๆ หน้าตาเฉย เมนถัดไปกัน ดูเหมือนการสูดอะไรบางอย่างเข้าไปเยอะเกิน จนทำให้บางคนเนี่ยประสาทหลอนขั้นหนัก โดยเฉพาะเขมรที่ไม่เหลือความรู้จริงเลย มีแต่จินตนาการเพ้อเจ้อล้วนๆ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยครับ เคมโบด็อกควรหยุดเพ้อเจ้อกับเรื่องราวบนผนังนครวัดได้แล้ว เพราะสิ่งที่อยู่บนกำแพงนั้นน่ะคือวิถีชีวิตของชาวฮินดู ไม่ใช่เรื่องของบรรพบุรุษเถื่อนๆที่ไม่มีอารยธรรมของพวกเขาเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะเรียกได้ว่า <laughs> มาตอกย้ำคอมเมนต์เต็มที่เลยนะว่าเอ้ยมึงอะมั่วแล้วไอ้เหี้ย โหแม่งเป็นเรื่องราวในมหาภารตะแต่มึงนี่ไปมโนเป็นฉากแต่งงานหรืออะไรชักกะเยอะอะไรของมึงก็ไม่รู้ <laughs> อะไรของมันวะ ฉากแต่งงาน <laughs> คืออาจจะเป็นคิดแบบมโนแบบยุคใหม่ที่ ยุคใหม่ที่เจ้าสาวที่แต่งชุดราตรีใช่ไหมจะคอยมีคนมาดึงชุดแบบลากพื้นให้สูงกว่าพื้นเพื่อไม่ให้ลากพื้นใช่ไหม มันอาจจะมโนแบบนั้นก็เป็นได้นะ <laughs> โคตรมั่ว <laughs> คือมันเป็น ภาพสลักที่อยู่ใน วัดโบราณเกี่ยวกับศาสนาฮินดูใช่ไหม มันจะไปเกี่ยวกับฉากแต่งงาน วัฒนธรรมโบราณได้ไงมันต้องเป็นการจารึก ตำนานโบราณของเรื่องราว ของฮินดูอยู่แล้วอ่ะมึงมั่วมากอ่ะมั่วจนไม่รู้จะมั่วยังไงแล้วอ่ะ <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวครั้งนี้กับเหตุการณ์ครั้งนี้ของ ความบ้าๆบอๆของชาวเขมรนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้าก็ เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ